เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโอ gameplay ของ For Honor นะครับ หลังจากที่ผมปล่อยวิดีโอตอนล่าสุดซึ่งเป็นวิดีโอที่ผมเล่นแมตช์ดวลนะครับกับผู้เล่นคนอื่นแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะไม่มียึดจุดไม่มี minion รู้สึกว่าหลายคนจะชอบวิดีโอตอนนั้นกันมากนะครับเพราะว่ามันดูเหมือนกับได้สัมผัสกับ แก่นแท้ของความต่อสู้ที่ของการต่อสู้ที่แท้จริงของตัวเกมได้ดีนะฮะและส่วนตัวผมเองก็รู้สึกเริ่มจะเสพติดไอโหมดการเล่นดวลนี้ไปแล้วด้วยนะฮะเพราะว่าเรื่องของเรื่องคือยังไม่เจอใครที่ยำผมได้เละเทะจนรู้สึกว่าเอ้ยกูเลิกเล่นดีกว่าอะไรทำนองนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังมีความสุขดีนะฮะได้สู้กับคนที่ฝีมือสูสีใกล้เคียงกันก็น่าจะมีความสุขที่สุดเพราะฉะนั้นเรามาดูแมตช์ต่อไปกันเลยนะครับนี่เป็นแมตช์ที่ผม ดวลกับผู้เล่นที่เล่นโอโรจิ เอ่อโอโรจิเนี่ยเป็นศัตรูที่ผมเกลียดมากตั้งแต่ช่วง beta ที่ได้ลองเล่นมาเพราะเขาไวมากนะครับแล้วผมรับมือไม่ได้ครับผมไม่มีวิธีอะไรที่จะจัดการกับเขานะครับ ตอนช่วง beta นะผมเจอยอดฝีมือคนหนึ่งนี่โดนเขายำซะแบบไปไม่เป็นเลยนะฮะนี่เริ่มมาหมอนี่ดูฟอร์มดีนะครับผมดูเหมือนทำผลงานได้ดีในช่วงแรก อ่าเพราะว่าคือเกมมันก็เพิ่งวางจำหน่ายเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะฝีมือก็น่าจะไล่ๆกันหมดนะฮะอยู่ที่ทักษะโดยพื้นฐานว่าใครมีถนัดแนวนี้มาก่อนเป็นพิเศษไหมอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำ อาจจะเก่งเร็วกว่าคนอื่นแต่เบื้องต้นก็ยังใกล้ๆเคียงกันเพราะฉะนั้นสู้กับคนนี้สนุกครับสู้สนุกแล้วผมแพ้เขายับเยินแบบบ่อยมากนะนี่ ตาแรกชนะมาได้นะฮะแต่ยังเหมือนกับเป็นช่วง เรียนรู้ฝีมือกันมากกว่านะฮะเพราะว่าผมแพ้เขารัวๆเลยนะวิดีโอที่เอามาให้ดูนี่ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะผมพยายามมานั่งศึกษา หาเหตุผลว่าผมพลาดตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็เหมือนกับกลับไปทำการบ้านครับก็ได้ความรู้เพิ่มเติมมาอันนี้เมื่อสักครู่ถ้าคนมีประสบการณ์มากๆน่าจะหลบได้หรือไม่ใช่หลบได้หมายถึงแพรรี่ได้แล้วก็โปรดสังเกตการออกดาบของโอโรจินะฮะมันไวมากนะฮะซ้ายขวาบนนี่ผมรับไม่ทันเลยนี่ถอยหลังสับหนึ่งดอก ข้างบนมาเหมือนจะแพรรี่ได้ ตามไปเขาก็เหมือนกับพยายามสู้แล้วถอยสู้แล้วถอยเพราะเหมือนกับ stamina ของเขาจะใช้เปลืองหรือยังไงถ้าออกดาบบ่อยนะฮะเพราะผมก็ไม่เคยเล่นโอโรจิมาก่อนก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันนะนี่เขาตีเสมอกลับมาได้แล้ว หนึ่งหนึ่ง นะฮะ เออสำหรับคนที่ เอ่ออยากจะดูผมเล่นตัวอื่นบ้างนะก็ผมคิดว่าก็คงจะมีการอัพสลับสลับกันไปแล้วกันนะฮะระหว่างตัว Warden ที่ผมพยายามจะ เก่งให้ถึงที่สุดนะครับ กับตัวละครตัวอื่นอาจจะผมเข้าใจว่าตัวละครมันเยอะมีหลายแบบก็อาจจะอยากดูกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ไว้เดี๋ยวผมจะเล่นตัวอื่นแบบขำๆไปแล้วกันนะฮะ อันนี้แมตช์ที่สามแล้วมาถึงโดนตอดเลือดหายไปครึ่งหลอดอืมเร็วมาก ผมเคาน์เตอร์ได้ลูกนี้เป็นอะไรไหม เขาการ์ดเบรกของผม แต่เขาไม่ออกอาวุธต่อแล้ว stamina เขาหมดพอดีฮะแหมโชคดีไปนะ ตอนนี้เสมอกันอยู่หนึ่งหนึ่งตานี้โอ้ยผมสับได้โดนเรียบร้อยเก็บได้อีกหนึ่งครั้งครับ คือการชนะของผมในช่วงนี้มันก็ <laughs> ยังรู้สึกเหมือนมันไม่ใช่ฝีมือเท่าไหร่นะมันจะออกแนวแบบ บังเอิญฟุกฟุกโชคดีสับได้มากกว่านะฮะ จริงๆแล้วผมเคยได้ยิน ผู้เล่นที่มีฝีมือเก่งมากๆของ Warden นะครับ ที่เป็นชาวต่างชาตินะฮะ เขามีทำวิดีโอแบบ tutorial กันมาเชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อตัวละคร Warden ตัวเดียวมีวิดีโอสอนวิธีการเล่นยาวเกือบชั่วโมงนะครับ ว่า combo ของ Warden พลิกแพลงอะไรได้ยังไงบ้าง ซึ่งลึกซึ้งมากแล้วผมต้องใช้เวลาศึกษานานอ่ะ ย่อยย่อยยากแล้วต่อให้รู้ก็ไม่ใช่ว่าทำได้เพราะนิ้วไม่ไวเท่าเขานะโอ้มันมีอะไรดีๆเยอะมากเลยไว้เดี๋ยวผมจะเอามาให้แบบเอามาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะนี่โดนเขา เก็บไปอีกแล้วนะ กลายเป็น สองสอง แล้วแมตช์นี้สูสีมากนะฮะ ต้องตัดสินกันจนถึงดาบสุดท้ายเลยทีเดียว เอาละครับ ต่อไปจะเป็นตาที่ห้านะฮะ ของแมตช์แรกนะฮะ
Round five.
เริ่มแล้ว ครับอ่ะเมื่อกี้ผมเล่าค้างไว้ว่าเอ่อตัว Warden นะครับ คือยอดฝีมือของฝรั่งเนี่ยเขา บอกมาว่า โอ้โห นี่ตายแบบไม่ไม่มีอุทธรณ์เลยฟันเขาไม่ได้สักดาบเลยนะอ่าทาง YouTube ของฝรั่งเขาแจ้งมาว่าเหมือนกับการจับคู่ Warden กับโอโรจิเวลาเจอกันเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย Warden จะได้เปรียบโอโรจิด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า โอโรจิมีท่าโจมตี จากด้านบนเยอะมาก ซึ่งท่าโจมตีจากด้านบนเนี่ยมันเป็นขนมของ Warden ที่เก่งๆ เพราะท่า parry บนของ Warden นั้น มีการเคาน์เตอร์ที่รุนแรงครับ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับแบบว่า แอบมีแพ้ทางกันนิดๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าโอโรจิจะสู้ไม่ได้ก็อย่างที่เห็นนะฮะเขา สู้ผมแบบเหนือชั้นเลยนะฮะ สับผมซะแบบไม่เหลือเลย ไม่โดนฟันไม่โดนเขาเลยสักครั้งด้วยซ้ำอันนี้เขาอ่าเรายังไม่ออกคือระบบการจับคู่สู้กันของเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่ได้หลุดทุกครั้งที่จบเกมจบแมตช์คือ ถ้า ทั้งสองฝ่ายยังยินดีที่จะอยู่ในห้องเดิมนะฮะสู้กันเจอคู่ต่อสู้คนเดิมอาจจะเปลี่ยนตัวหรือไม่เปลี่ยนตัวก็แล้วแต่แต่เราไม่ต้องไปนั่งคอยหาคู่ใหม่ซึ่งผมว่ามันก็ทำให้ speed ที่เราจะต้องมานั่งรอในแต่ละแมตช์มันไม่สูงนักนะฮะซึ่งก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะนี่เป็นแมตช์ต่อมาของอ่าการดวลของผมกับผู้เล่นคนนี้นะคือแมตช์แรก เกมที่เบียดเบียดกันมากๆชนะกันแบบสามต่อสองเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะส่งผลต่อจิตใจของผู้เล่นนะแพ้หรือชนะไม่ไม่เท่าไหร่แต่ความมั่นใจหรือความ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่นิ่งอ่ะมันมีผลมากๆซึ่งมันสะท้อนมาในแมตช์ที่สองของผมนะฮะก็คือแมตช์นี้นั่นเองนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เขาสับเขานี่เคาน์เตอร์เขาไม่ได้สักครั้งเลยนะ ทั้งๆที่ฝึกมาคือผมแอบรู้สึกว่าผมมีปัญหากับระบบการควบคุมของเกมนะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าว่าเวลาผมจะฟันกวาดกด แอล หนึ่ง I อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง พร้อมกันบางทีมันไม่ติดนะฮะ แล้วบางทีเคาน์เตอร์จังหวะน่าจะได้ก็ไม่ติดเหมือนกันนะฮะไม่รู้ทำไมนะฮะคือผมก็ไม่อยากจะโทษว่ามันไม่ใช่ฝีมือของผมมันโทษเกมซะอะไรอย่างนี้ก็ มันก็จะดูน่าเกลียดไปหน่อยแต่ว่าผมมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะแต่ก็รอดูไปสักพักแล้วกันว่าหลังจากที่เล่นไปแล้วผมจะเขาเรียกว่า พัฒนาขึ้นไหมหรือว่าคนอื่นๆมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันไหมนะก็ลองมาคุยกันดูนะฮะ อันนี้สับหนึ่งสองโดนเขาเคาน์เตอร์กลับมาเนี่ยเขาบนบนบนมาสามทีไม่มีเปลี่ยนทิศเลยแบบนี้ผมควรจะเคาน์เตอร์ได้อย่างน้อยก็หนึ่งครั้ง อ่าอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือดีอ่าได้สับข้างเรียบร้อยครับได้ execute ด้วยนะฮะเท่ไปเลย พูดถึงค่า execute ก็ อยากจะได้อันใหม่เหมือนกันผมเชื่อว่าอัปเดตต่อๆไปของตัวเกมนะครับค่า execute ต่างๆนะน่าจะตามมานะฮะ แล้วก็พวกเอฟเฟกต์พวกปีกไฟปีกเรืองแสงหรือว่านู่นนี่นั่นท่าเท่ๆก็คงจะเข้ามาหลอกให้เราเสียตังค์กันอีกนะฮะ <laughs> โอเคนี่เสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง ในดาบนี้ผมว่าไงเคาน์เตอร์โอ้โหดอกนี้สวยจริงๆนะเริ่มเปิดเกมมาถือว่าได้เปรียบเลยแต่โดนเขาเอาคืนแล้วเป็นยังไง เนี่ยช็อตที่เขาถอยไปแล้วกวาดมาเนี่ยถ้าดาบผ่าลาบเนี่ย <laughs> เอ๊ะผมดูใหญ่บะมากเกินไปว่าคือมันควรจะเคาน์เตอร์ได้เมื่อกี้ก็น่าจะได้นะนี่นำนำเขามาเยอะมากตอนต้นเกมแต่โดนเขาสอยเอาคืนจนร่วงเลยนะครับ คือ มันคือความไม่นิ่งอะครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงบางทีเรื่องฝีมือการกดเนี่ย อีกเรื่องนึงแต่พอ ตื่นเต้นปุ๊บมันทำให้ทุกอย่างมันรวนได้นะไม่ว่าจะเก่งขนาดไหนก็ตามนะซึ่งหลักการนี้ผมคิดว่ามัน มันทั้งกีฬาเอ่ยหรือว่าการแข่งขันอะไรทุกประเภทนะรวมไปถึงการเล่นเกมด้วยมัน มีผลทั้งสิ้นนะอ่านี่สวนได้แล้วจริงๆเมื่อกี้ผมก็ไม่ควรจะย้ำด้านบน อ่านี่โดนเขาหนึ่งสอง หนึ่งสองเรียบร้อยเลยฮะ จบแพ้เลย โดนแพ้ห่างด้วยนะฮะสามหนึ่งนะรู้สึก แต่ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ ผมผมมีความสุขนะคือต่อให้แพ้ก็คือแบบว่ารู้สึกว่า เออมันเป็นความผิดของเรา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 น่าจะพลาดตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังตื้ออยู่นะฮะยังไม่ยอมเปลี่ยน ไม่ยอมเปลี่ยนคู่ต่อสู้ไม่ยอมหนีออกจากเกมที่บางบางคนเขาเรียกว่า rage quit นะครับ ก็คือเหมือนแบบว่าโมโหมากสู้ไม่ได้ออกแม่งเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ ขอตื้อลองดูอีกสักครั้งครับ ว่าวันนี้ชนะแกได้ฉันจะได้ไปนอนหลับสบายใจนะฮะ <laughs> รอเข้าเกมกันนะฮะ ทั้งสองคนยังคงใช้ตัวละครตัวเดิมนะ ผมก็ยังเป็นวอร์เดนเหมือนเดิมในขณะที่ ฝ่ายตรงข้ามก็ยังเป็นโอโรจิเช่นเดิมนะฮะ และตาเนี้ยธงนี่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นธงจากไต้หวันนะ น่าน่าน่าจะไม่ผิดนะน่าจะเป็นไต้หวัน และตานี้เป็นตาที่ผมประสบความสำเร็จครับ <laughs> ในที่สุด หลังจากที่ตื้อกันมา ผมก็เอาชนะเขาจนได้ ไม่รู้เพราะเขาเบื่อหรือเปล่าไม่รู้นะ คือสู้ไอ้หมอนี่อยู่ได้รำคาญและอะไรแบบนี้นะฮะ ก็เลยแบบว่าเออยอมอ่อนให้อะไรทำนองนั้น เริ่มต้นขึ้นมา กวาดข้าง shoulder bash เขาหลบออกนอกระยะ นี่ผมจะถีบเขาตกลงไปแต่ว่า <laughs> ถีบไม่ได้อ่ะสวนได้ ตอดหัวได้หนึ่งครั้งเขาหนีไปตรงเหวอีกแล้วแต่หลบออกมาได้ อ่าวิ่งหนีไปทางนั้นเลือดเขาแดงแล้วนะ แต่ของผมยังพอจะมีเยอะอยู่บ้าง แต่ก็ประมาทประมาทไม่ได้โอโรจิทำแต้มได้เร็ว กวาดไปหนึ่งครั้งต่อไปอีกครั้งหนึ่งโอ้ stamina ผมหมด ขึ้นแดงนำมาดีๆ จะโดนอีกแล้วเรียบร้อยเลย โดนปั่นหัวด้วยนะ โอ้โห คือช่วงต้นเนี่ยทำมาดีแล้วแต่พอเอ่อเข้าเห็นว่าเขาเลือดเขาวิกฤตเนี่ย ผมไปเร่งจังหวะของตัวไม่เป็นตัวของตัวเองครับ คือเร่งจังหวะมากเกินไปก็เลยทำให้เอ่อประมาทใช้ stamina ตัวเองหมดแล้วก็โดนลงลงโทษนะฮะเต็มที่เลยนะฮะ ต่อมาเป็นตาที่สองนะครับ เริ่มต้นขึ้น โอ้เขาได้ผมแล้วโอ้โห เที่ยวนี้ผม parry ได้ หล่อมาก shoulder bash สับสับ shoulder bash หลบได้ครับโอ้ผมหลบไม่ได้แต่ผมฟันไม่ทันอ้าว shoulder bash อีกที combo นี้เป็น combo infinite ของตัววอร์เดนนะครับ ถ้า stamina ไม่หมดทำได้เรื่อยๆ อ่ากาดได้คราวนี้ไม่หลงกลแล้ว ฟันขวามาฟันบนเคาน์เตอร์สวยงามมากครับ โอ้โห รอบนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะ สู้ได้ดีนะ ช่วงแรกผมนำไปไกลแบบไม่เสียเลือดเลยด้วยนะครับ โอ้โห เสียจังหวะตอนกลางไปนิดหน่อยนะฮะ รอบที่สาม อ่ารู้สึกตอนนี้แต้มจะเสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง นะฮะ ต้องมาชิงความได้เปรียบกันในตานี้ โอ้เขาออกดาบจังหวะดีกว่าครับ แล้วผมสับไปเขากาดได้มาถึงก็โดนเป็นหลายดาบแล้วเลือดลดไปเยอะ โอ้โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว เนี่ยครับเขาแยบผมเมาหมัดไปเลยนะ นี่ฟันเบาอย่างเดียวทำอะไรไม่ทันแล้วติดมุมด้วยนะครับ แพ้เขาง่ายๆเลยฮะไม่มีการดูเชิงอะไรอย่างใดสแปม ปุ่มฟันอย่างเดียวนี่ผมทำอะไรไม่ทันแล้ว อ่ะ รอบที่สี่นะฮะกลับมาที่เดิม โดนนำอยู่สองต่อหนึ่ง เขาฟันมาผมกาดได้จะเคาน์เตอร์บน เคาน์เตอร์ได้ต่อได้นิดหน่อย เขากิ้งหลบหนีไปเหมือนกับโอโรจิคนนี้แบบชอบเลี้ยง stamina ตัวเองด้วยนะฮะโอ้ผมเคาน์เตอร์ได้สองครั้งนี่ทำเขาวิกฤตแล้ววิ่งเข้ามาสับซะ ตั้งตัวไม่ทันฮะเลยได้แต้มตีตื้นมาเป็น สองสอง ครับผมต้องมาวัดกันที่ตาสุดท้ายอีกแล้วนะครับ โอ้ถือว่า ดูเดือดนะฮะตานี้ตอนนั้นตอนเล่นนี่แบบใจเต้นแล้วครับเพราะว่า แพ้เข้ามาสองตาติดครับแล้วแต้มตาสุดท้ายตานี้มันก็ต้องมาตัดสินกันที่ตาสุดท้ายอีกต่างหากรอบที่สามครับ สับมาโอ้ผมฟันบนได้นะฮะฟันบนได้หนึ่งดาบแต่ก็ไม่ไม่แรงนักเขาถอยไปสังเกตว่าเขาสุดทางแล้วเขาไม่มีที่ให้หนีแล้วนะออกมาไม่ได้แล้วนะครับ อยู่ที่ผมแล้วว่าจะเอาเขาได้ลงหรือเปล่าเรียบร้อยครับ การ์ดเบรกเขาเข้าไปนะฮะแล้วเขาก็โดนติดสตันแล้วก็ทำในที่สุดสามารถที่จะพลิกกลับมาเก็บชัยชนะหลังจากที่แพ้มารวดรวดรัวรัวหลายๆครั้งได้นะฮะก็หวังว่าคงจะชอบกันนะฮะและขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ